ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูต้นไม้ที่ ค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มีชื่อที่แปลกมาก ชื่อว่าต้นตาเสือนะครับ อ่านี่คืออ่าอยู่เบื้องหน้านี่เลยนะครับ บริเวณนี้เท่าที่เห็นนี่มีประมาณ สองถึงสาม ต้นนะฮะ แต่ต้นใหญ่ๆขนาดนี้มีอยู่ เท่าที่เห็นคือสองต้นนะครับนี่ฮะ ลักษณะเปลือกจะออก เป็นสีน้ำตาลแดงๆหน่อยนะครับ นี่ฮะแล้วก็แตกสะเก็ดแบบนี้ เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีลายไม้สวยงามนะครับ จากการศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้เห็นในภาพนะฮะ นี่ครับลักษณะอย่างนี้ ดูอีกทีนะครับนี่คือ ลักษณะเปลือก ลักษณะการแตกสะเก็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้จะพามาดูใบของเขานะครับซึ่ง เป็นต้นลูกนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ฮะนี่ฮะ อ่านี่ครับ ลักษณะนี่ฮะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องใบตาเสือ ใบของต้นตาเสือเดี๋ยวจะลองโน้ม อ่านี่ครับ ใบเป็นแบบนี้ อ่านี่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 อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องนี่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  อ่าสามแฉกนะฮะแล้วก็จะมีติ่ง ใบที่ปลายใบนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นตาเสือเลยนะครับ อ่าทีนี้ดูใบแล้วก็เราดูเมล็ดครับดูลูกพอดีลูกเขาร่วงนะครับช่วงนี้กำลังร่วงนะฮะ กำลังร่วงพอดี จะให้พี่น้องได้ดู เม็ดของเขาแล้วก็ลูกของเขานะครับ นี่ครับผม สีน้ำตาลนี่คือเม็ดนะฮะ นี่ครับแล้วก็สีออกเหลืองๆนี่คือลูกของเขา เป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่คือ เม็ดของต้นตาเสือหรือว่าลูกของเขานั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถเอาไปเพาะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูใบที่เขาร่วงลงมา อ๋อเดี๋ยวอีกทีนึงครับพี่น้องเนี่ยนี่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  นี่ครับ นี่ครับลูกเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแกะดูว่าเขาลูกหนึ่งเขามีสักกี่เมล็ด ผมเองก็ยังไม่เคยสัมผัสของจริงนะฮะนี่คือครั้งแรกครับผม อ่านี่ครับ อ๋อนับดูแล้วมีสามเม็ดนะฮะ ในหนึ่งลูกมีสามเม็ดนะครับ เขาบอกว่าสีแดงๆเนี่ยครับพี่น้อง มันจะเหมือนตาเสือ <laughs> หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่านี่ครับ นี่คือใบที่เขาร่วงลงมานี่ฮะ นี่ครับ ติ่ง ติ่งใบเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวนี่ครับ นี่คือด้านหน้าของใบนะครับและนี่ก็คือติ่ง ปลายใบ ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับ อ่าดูกันอีกทีนึงครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งโอ้โหต้นนั้นก็สวยงามเหมือนกันนะครับชะลูด นะครับ อ่ะ ไปกันดูครับ และนี่คือต้นตาเสืออีก ต้นหนึ่งนะครับที่สวยงามมากเลยครับ โอ้ชะลูดมากเลยครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ฮะ จะสังเกตจะออกสีแดงๆหน่อยนะครับออกแดงๆส้มๆหน่อย โอ้โห ตรงเปลาใช้ได้เลยครับผม ด้านข้างๆนะฮะต้นใหญ่ๆด้านขวามือนี่คือต้นยางนานะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูนี่ฮะลูกเขา ร่วงลงมานี่ฮะ อันนี้คือเม็ดของเขานะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเก็บไปเพาะกันนะฮะนี่ฮะ ครับแบบนี้ อ่านี่ครับ เป็นไม้ที่หายากนะครับ เนื้อแข็ง อ่าผมเองก็ปลูกเอาไว้หลายต้นอยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บไปเพาะแล้วก็ พอเป็นต้นกล้าแล้วก็จะแบ่งให้กับแบ่งปันให้พี่น้องสายเขียวที่สนใจ นะครับโอเคครับพี่น้องวันนี้ตั้งใจมาหาต้นตาเสือ ก็มาพบเจอนะครับ ก็เป็นการพูดคุยแล้วก็บันทึกเรื่องราวนะฮะ โอ้เดี๋ยวลืมไปเนี่ยฮะเหลือบมาเห็นนี่ครับพี่น้องนี่คือต้นกล้าตาเสือนะฮะนี่ครับ เห็น เหลือบมาเห็นพอดีนี่ฮะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องดูลักษณะใบ เนี่ยฮะมีติ่งอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหลัง อ่ะนี่ก็มีอีกต้นหนึ่งครับผม นี่ฮะ พี่น้องเห็นไหมฮะนี่ฮะสามแฉก แบบนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ อ่ะเมล็ดอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเก็บไปเพาะกัน โอเคครับพี่น้องถ้าพี่น้องบ้านพี่น้องมี อ่าก็แชร์มาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าบ้านแถวพี่น้องอยู่จังหวัดไหน แล้วมีต้นตาเสือนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะว่า หาค่อนข้างได้ยาก แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ ลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ และนี่คือ เม็ดตาเสือนะครับที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืน อ่าก็ดูดน้ำเต็มที่ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ทำการเพาะกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ขุยมะพร้าวโรยทับหน้าเพื่อให้มันรักษาความชื้น แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสักกี่วัน จะงอกแล้วก็พอมันงอกเสร็จก็จะ เอ่อ เอาลงถุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ